สวัสดีค่ะ ลูกค้าขาลูกค้าต้องมาดูหลังนี้เลยนะคะหกห้องนอนแล้วดูสระว่ายน้ำ ใหญ่ยังกระเขื่อนโอ้ยไม่ได้พูดเวอร์เลย ดูเองเลยนะคะ บ้านอะไรก็ไม่รู้สระใหญ่มากๆเลยนะคะ น่าจะห้าคูณยี่สิบเมตร ใช่ไหม
ความไม่ดู
โหบ้านบ้านสระใหญ่มากเลยนะคะลูกค้าดู
รวมแล้วความลึกสองเมตรเมตรห้าสิบ
มีช้างพ่นน้ำด้วยนะ ดูนะคะ ช้างพ่นน้ำสระน่าเล่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงพิงกี้จะพาดูรอบๆบ้านเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไงแต่โอ้โหเห็นแล้วอยากกระโดดน้ำมากๆเลยนะคะ ร้อนๆแบบนี้กระโดดน้ำนี่คงชื่นใจเลยนะคะ ลูกค้าดูได้เลยสระว่ายน้ำเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่มีมีช้างพ่นน้ำด้วยสามตัวน่าสนุกมากๆเลยนะ เออ น่าจะแปดคูณ แปดคูณยี่สิบเมตรอะเออที่ดูอยู่ตอนนี้นะ สระใหญ่มากๆเลยนะคะ คือไม่ได้พูดเวอร์นะคะ เดี๋ยวดูตัวบ้านเนาะ โอ้โหสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยนะคะนี่เดินจนเหนื่อยเลย สระเขาใหญ่แล้วสะอาดน่าเล่นมากๆเลยนะคะ มีห่วงยงห่วงยางให้เนาะแล้วรอบสระก็มีสปอตไลท์ไฟเทครอบสระนะคะ ใหญ่มากๆเลย เป็นบ้านหกห้องนอนนะ มีคาราโอเกะฟังก์ชันจัดเต็มเนาะ มีโต๊ะโต๊ะพูลมินิด้วยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นมุมปาร์ตี้นะคะ เป็นบ้านที่พิงกี้แนะนำมากที่สุดอีกหลังนึงนะคะ เพราะว่าบ้านใหญ่มากๆเลยนะคะ มาแล้วรับรองไม่ผิดหวังเนาะ นี่มาแล้วจะไม่อยากไปไหนเลยเนาะอยู่แค่บ้านนี่ก็โอ้โห ก็สนุกสุดๆแล้วอะเออสำหรับวันพักผ่อนเนาะมีอ่างอาบน้ำให้เด็กด้วยนะคะ นี่ดูค่ะลูกค้า บ้านใหญ่มากๆเลย คือแอดมินมาเห็นแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็มีมุมปิ้งย่างก็จะมีถังน้ำแข็งให้เนาะแล้วก็มีมุมปิ้งย่างมีเก้าอี้ให้นะคะนั่งปาร์ตี้ริมสระเนาะ และที่สำคัญ ปูสนามหญ้าเทียมรอบบ้านเลยจ้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะ เรียบร้อยมากบ้านเขาเรียบร้อยสวัสดีทั้งสิบเจ็ดท่านนะคะพิงกี้อยู่ที่บ้านนะคะ Big House Big House จริงๆ Big House ยังไม่พอ Big Pool อีกต่างหาก สระใหญ่มากๆเลยนะคะไม่ได้แบบพูดเวอร์นะคะมันใหญ่จริงๆนะคะ เนี่ยลูกค้าคะ แล้วบ้านเขาสะอาดมากๆคือแบบอยากให้มาเห็นเองเนาะดูแค่ในไลฟ์นี่ก็คือตื่นเต้นแล้วนะคะสวัสดีทั้งยี่สิบสามท่านนะคะเดี๋ยวเรามาดูบ้านนะคะ Big House ใหญ่ที่สุดเลยนะคะที่อีกหลังหนึ่งของเรานะคะ เป็นบ้านที่แบบ พิงกี้มาแล้วก็แบบ happy มากๆค่ะคือมัน มันใหญ่มากๆอะค่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูทุกมุมเลยนะคะไฮไลท์สำคัญอยู่ที่สระค่ะหลังนี้ ใหญ่มากๆจริงๆนะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ มีเก้าอี้นั่งฝั่งนี้ด้วยจอดรถได้แบบโอ้โหเจ็ดแปดคันนะคะ นี่นะคะ ดูนะแล้วก็มีแบบไฟประดงประดับเยอะแยะไปหมดนะคะ นี่เดี๋ยวเราดูสระให้จุใจแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูในบ้านก็จะแบบว้าวไปอีกนะคะ นี่สระเขาใส่น่าเล่นมากๆนะคะคือถ้าอยากว่ายน้ำอ่ะต้องเป็นสระแบบนี้เลยนะคะถึงจะว่ายได้จุใจจะกันเชียงไว้ว่ายน้ำแข่งกันนี่โอ้โห สนุกมากๆเลยนะคะแนะนำเลยนะคะหลังนี้นะคะ มีมุมให้ถ่ายลงถ่ายรูปเชลฟี่เยอะไปหมดเลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะต้องมานะคะ นี่บ้านหกห้องนอนเนาะ สิงหากันยายังมีบ้านว่างอยู่นะคะตุลาพฤศจิกานะเข้ามาข้างในนะคะ โอ้โหห้องโถงแม่เจ้าใหญ่มากๆเลยนะคะบิ๊กบึ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่ โซนนี้นะคะเป็นโซนคาราโอเกะห้องคาราโอเกะมีไฟธงไฟเทคนะคะ นี่คุณฟิลคะเดี๋ยวพิงกี้แปะลิงก์ให้นะคะอันนี้เป็นห้องแอร์นะคะแอร์ทั้งหลังเลยนะคะดูดูห้องนั่งเล่นเขายาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะคือไม่ได้พูดเวอร์นะคะนี่ให้ดูเลยเนาะ ห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะที่มีสามเตียงนอนได้ไปเลยหกคนนะคะหรือว่าลูกค้าจะเอาที่นอนมาเพิ่มเนี่ยสามารถปูนอนได้อีกสามารถเสริมได้ถึง ยี่สิบสามสิบ คน สบายเลยเพราะบ้านเขาใหญ่มากๆนะคะ ดูสิคะเปิดประตูมาก็เป็นสระว่ายน้ำร้องคาราโอเกะแล้วก็มีโต๊ะพูลให้เล่นนะ โต๊ะพูลนะคะโต๊ะพูลนะอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนเนาะ นี่ห้องนอนเตียงใหญ่หกฟุตนะคะห้องน้ำในตัว นะคะบ้านเขาสะอาดและใหม่มากๆเพิ่งเปิดนะสวัสดีทั้งสามสิบท่านนะคะ กี้อยู่ที่บ้านอ่าบิ๊กเฮ้าส์เนาะเป็นบ้านที่ใหญ่มากๆเลยนะคะคือแอดมินตื่นเต้นพาไลฟ์แล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยเนาะเพราะบ้านเขาใหญ่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อเนาะ ห้องที่หนึ่งห้องที่สองแล้วก็มาดูห้องที่สามนะคะ นี่ห้องที่สามโหห้องเขากว้างมากๆเลยเนาะแล้วก็ ห้องน้ำในตัวด้วยคุณขา ลูกค้าขาห้องน้ำในตัวแล้วสะอาดมากๆแล้วห้องน้ำใหญ่มากปูนอนได้อีก ปูนอนได้อีกนะคะลูกค้า คือไม่ใช่เล็กๆนะคะห้องต่อห้องเนี่ยไม่ได้อึดอัดอะไรเลยนะคะมาเยอะเด็กๆมานี่ก็โหสนุกอะ่ะวิ่งกันทั่วบ้านได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะว่าจะแบบอึดอัดหรือเปล่าคับแคบหรือเปล่านะคะดูแค่สระนี่ก็คุ้มแล้วค่ะ โอเคนะคะห้องที่สามนะเนาะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูห้องที่สี่นะคะ ห้องที่สี่ บ้านใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำในตัวด้วยค่ะคุณขา นี่เตียงใหญ่หกฟุตผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวนะ มีให้พร้อมนะคะ แอร์ทั้งหลังแล้วที่สำคัญแอร์ใหม่คุณขาบ้านใหม่มาก บ้านใหม่มากนะคะ พูดเลยนะ นี่ ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวและใหญ่มากๆนะคะ ห้องน้ำอลังการเวอร์วังมากๆเลยนะคะ คือแบบพอออกจากห้องไหนแล้วก็พิงกี้ก็อยากจะแอบพาแวะสระว่ายน้ำเนาะ พอพิงกี้อยากเล่นน้ำมากๆ เพราะว่าสระว่ายน้ำเขาใหญ่มากๆคุณขา คุณลูกค้าขา คือไม่ได้พูดเวอร์เลยนะ กี่ห้องแล้วไม่รู้สี่ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูโซนครัวกันนะคะ โซนครัว ครัวเขาก็ใหญ่ เป็นบ้านที่โปร่งโล่งสบายและสะอาดนะคะ ดูสะอาดตามากเลยนะคะ ครัวพร้อมอุปกรณ์ครบครันนะคะ นี่จะมีครัวตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ มี อ่าหม้อกระทะอะไรซิงเซิงนะคะ นี่ตู้เย็นก็จะแยกอาหารสดแล้วก็เป็นเครื่องดื่ม มีตู้เย็นสองตู้นะคะ มีโต๊ะทานข้าวตรงนี้นะคะ ลูกค้าค่ะตรงนี้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ พูดเลยลานห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ จะจัดสัมมนาปาร์ตี้บริษัทเพื่อนๆเลี้ยงรุ่นอะไรก็ตามนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะมากๆนะคะ ดูพื้นที่ทำกิจกรรมค่ะคุณขา หูกว้างมากๆนะคะ บ้านอะไรก็ไม่รู้เนื้อที่เป็นไร่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ อ๋อขอแวะสระว่ายน้ำหน่อยเหอะ คือชอบมากเลยสระเนี่ย ไม่อยากไปไหนเลย อยากจะอยู่แค่ตรงสระ แต่ต้องจำเป็นจะต้องพาไปดูห้องนอนเนาะ คือแอดมินอยากเล่นน้ำคุณขา มีมุมเชลฟี่ถ่ายรูปด้วยค่ะคุณขา น่ารักมากๆเลย นะ บ้านสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไม่จบไลฟ์ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูห้องให้จบก่อนเนาะ นี่ห้องที่ห้านะคะ ห้องที่ห้าก็จะอยู่ใกล้สระ มีห้องน้ำในตัว โอ้โห ห้องน้ำก็อลังการใหญ่บึ้ม นะคะ อันนี้จะเป็นเตียงห้าฟุตนะคะ เราไปดู ห้องที่หกนะคะ ห้องที่หกจะมีสองเตียง อ่า เป็นเตียง สามจุดห้า ฟุต สองเตียงเนาะ นอนได้ นอนได้สองคนนะคะ หรือว่าจะนอนแบบนอนด้วยกันก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเนาะ เป็นห้องแอร์ หรือเอาที่นอนมาปูเพิ่ม นอนได้อีก นอนได้อีกหกเจ็ดคนน่ะ ห้องเนี้ย คือห้องนอนเขาใหญ่มาก ลูกค้าดูนะ ห้องนอนใหญ่มาก ห้องนี้ติดสระ อ่า ห้องนี้ติดสระเลยนะคะ คือห้องนอนจะอยู่บริเวณรอบๆบ้านเลยนะคะ เข้าได้กี่คนนะ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สบายนะคะ สบายมากเลยไม่อึดอัด ไม่แน่นด้วยนะคะ ที่นอนเสริมมีด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีคาราโอเกะค่ะ ไฟเทคคาราโอเกะจัดเต็มมากเลยค่ะ บ้านใหญ่มากๆนะคะ และที่สำคัญสะอาดแล้วเพิ่งเปิดใหม่นะคะ เพิ่งเปิดใหม่ค่ะคุณยู คุณชมพูเดี๋ยวพาไปดูห้องคาราโอเกะนะคะ นี่ห้องคาราโอเกะตรงนี้นะ ห้องคาราโอเกะตรงนี้นะคะ นี่มีลำโพงให้เนาะ แป้นพิมพ์พิมพ์ได้ไมค์ลอยนะ อย่างดีนะคะ อย่างดีนะคะ มีเครื่องคอมเนาะ พิมพ์เพลงร้องนะคะ ไฟทงไฟเทคมีนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวพิงกี้แปะลิงก์ราคาให้นะคะ หลังจบไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์นี้นะคะ โอเค ขอบคุณทั้ง สามสิบสี่ ท่านนะคะ พอดีว่าเพิ่งมีโปรโมชั่นเนาะ เจ้าของบ้านเขาเพิ่งให้ราคาโปรนะคะ เดี๋ยวคุณชมพู คุณยู คุณฟิล inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้จะให้ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวแจ้งวันเข้าพักได้เลยเนาะว่าเข้าพักวันไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ